สนามข่าว 101
ครับคุณผู้ฟังครับกลับมาคุยกันต่อนะครับช่วงที่3ของสนามข่าว101นะครับแหมช่วงนี้แล้วก็ช่วงที่แล้วเนี่ยก็มีปัญหาในส่วนของช่องทาง Facebook Live เนี่ยนะครับ
ครับ
ฟังได้แต่เสียงนะครับภาพก็ยังค้างอยู่เหมือนเดิมเนี่ยนะฮะ
จะค้างเป็นระยะระยะเนี่ยฮะ
อันนี้สอบถามจากทีมงานแล้วเนี่ยนะครับเข้าใจว่าน่าจะเป็นปัญหาเรื่องของสัญญาณอินเทอร์เน็ต
ครับ อื
นะฮะ
อาจจะใช้หลายเครื่องมันจะแย่งกันนิดนึงนะฮะ
ก็จะพยายามจะแก้ไขกันไปเนี่ยนะครับแต่ว่าหลายคนก็บ่นนะคนใช้เน็ตเนี่ยนะ
อือฮึ ครับ
จ่ายเงินเต็ม
อ่าฮะอ่าฮะ
แต่สัญญาณบางทีเดี๋ยวก็หมุนหมุนหมุนจนเวียนหัวเลยเนี่ยนะครับ
อ่า
นี่ก็เป็นปัญหาของ การใช้บริการอินเทอร์เน็ตในบ้านเรานี่นะครับแล้วก็ยังคงมีเรื่องแบบนี้อยู่นะครับมาถึงประเด็นที่เราจะคุยกันต่อไปครับคุณผู้ฟังครับเรื่องของ
ครับ
มหาวิทยาลัยของไทยนี่โอ้ตอนนี้ก็ไม่ใช่ตอนนี้หรอกจริงๆเขาพูดกันมานานแล้วนะครับว่าเรื่องคุณภาพ
อืม อืม
นะกับปริมาณเนี่ยมันสมดุลกันไหมบัณฑิตที่จบมาจะมีคุณภาพแค่ไหน
อืม อ่า ครับ
แล้วที่สำคัญเนี่ยนะครับอนาคตของมหาวิทยาลัยไทยเนี่ยมันจะเดินไปทางไหนอย่างไรเนี่ยนะครับ
อืม
หลายที่วันก่อนก็มีข่าวว่ามหาวิทยาลัยหนึ่งแถวแถวฝั่งธนนู่นนะฮะ
ครับ
รับนักศึกษาปริญญาโทต้อง 2,500 คน
โอ้โห
แล้วก็มีปัญหาเรื่องมาตรฐานเรื่องอะไรต่างๆด้วยนะครับ
อาจารย์ สอนกันไหวไหมฮะ ครับ
ไปคุยประเด็นนี้กันนะครับกับท่านอาจารย์ดร.อานนท์ ศักดิ์วรวิทย์ อาจารย์สาขาวิชาวิทยาการประกันภัยและการบริหารความเสี่ยงคณะสถิติประยุกต์สถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์หรือว่านิด้านะครับสวัสดีครับอาจารย์อานนท์ครับ
ครับ สวัสดีครับพี่
ครับ
ครับสวัสดีครับ
อาจารย์ครับตอนนี้เองเนี่ยเรื่องของ
ครับ
แวดวงการศึกษาเราก็มีข่าวมาให้คนอ่านนี่ก็ ทั้งปวดหัวทั้งตกอกตกใจกันอยู่เนืองๆนะอย่างเรื่องของวันก่อนนี่ อะไรนะข้อสอบ
อืม
อ๋อครับ
สนธิสัญญานะ
ไอ้สนธิสัญญาเบลลิงหรือสนธิสัญญา
อ่า
เบอร์นี่
เบอร์นี่
อ่าอ่า
ครับ
คือหนังสือตอนเรียนนี่ก็แบบหนึ่ง
อ่า
แต่พอมาวัดผลการสอบนะ
อืมเฉลยมาอีกแบบหนึ่ง
เฉลยอีกแบบหนึ่งนี่นะครับคือผมก็จำได้ว่าไอเราวิชาสังคมเราก็พอได้อยู่เนี่ยนะ
อืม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 
มันน่าจะเป็นสนธิสัญญาเบอร์นี่แต่พอเขาเฉลยมาเนี่ยสทศเฉลยบอกสนธิสัญญาเบลลิง
อ่า อ่า
ครับ
พอมาฟังผู้บริหารของสทศเนี่ยนะครับผู้อำนวยการสทศก็บอกว่ามั่นใจในความถูกต้องแต่ก็ไม่ได้อธิบายว่า
อ่า
อะไรคือความถูกต้อง
อืม
หลักฐานทางวิชาการคือถ้ามันถูกต้องชัดเจนก็จะได้เปลี่ยนความรู้กันไปใช่ไหมนี่มันก็ไม่มีมันก็คลุมเครือแบบนี้นี่ก็เป็นปัญหาหนึ่ง
ครับ
อ่า
นี่พูดซะยาวเลยอาจารย์จะถามอาจารย์ว่าเนี่ยไอ้สภาพแบบนี้เนี่ย มันสะท้อนอะไรถึง ปัญหาที่อยู่ในแวดวงมหาวิทยาลัยของบ้านเราบ้างมันมีปัญหาอะไรที่เราควรจะต้องเป็นห่วงควรจะต้องกังวลและควรจะต้อง ตั้งอกตั้งใจดูและพิจารณานำไปสู่การแก้ไขนะครับอาจารย์ครับ
ครับคือย้อนกลับไปที่ประเด็นข้อสอบเข้ามหาวิทยาลัยนะครับเฉลยผิดเนี่ยนะครับจริงๆก็เป็นเรื่องใหญ่แล้วก็สำคัญมากเพราะว่ามันคือความยุติธรรมสำหรับเด็ก
ฮะ ฮะ
เพราะว่าเด็กจะเข้ามหาวิทยาลัยนี่ก็ เปลี่ยนอนาคตเขาอะนะครับคราวนี้ว่าข้อสอบถ้ามันผิดเนี่ยเด็กเขาก็
ครับ
เกิดความไม่ยุติธรรมนะครับ
ฮะ
แต่ว่าเคราะห์ดีว่าตอนนี้มหาวิทยาลัยเนี่ย คือถ้าเป็นเมื่อสัก10 ปีที่แล้วเนี่ยนะครับหรือว่า20
ฮะ
ปีที่แล้วเนี่ยถ้าเกิดเหตุการณ์ข้อสอบเฉลยผิดอย่างนี้เนี่ยนะครับ
อืม
รับรองว่าจะเป็นข่าวใหญ่มากเด็กจะออกมาโวยวายอย่างมากเลยนะครับ
สมัยที่สอบแบบวัดผลใครแพ้ชนะกันเลยสนามเดียวอย่างนั้นนะฮะ
ครับเพราะสมัยก่อนเนี่ยเราที่นั่งในมหาวิทยาลัยเราเยอะ
ฮะ ครับ
เราน้อยนะฮะ
ครับ
ฮะ
แล้วเด็กสอบเยอะใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเด็ก
ครับ
ประมาณแค่1 ใน 10เท่านั้นที่จะเข้ามหาวิทยาลัยได้
อืม ฮะ
นะครับแต่ตอนนี้สถานการณ์กลับกันครับ
อืม
ตอนนี้มหาวิทยาลัยเนี่ยรวมทั้งหมดเนี่ยมีที่นั่งสำหรับปริญญาตรีประมาณ 140,000 150,000 ที่
140,000 150,000ฮะ
อืม
ครับมีเด็ก สมัครแค่ 80,000
โอ้
อืม
นิดๆ
น้อยกว่ากันเกือบเท่าตัวเลยนะครับอาจารย์
เกือบเท่าตัวครับ
ฮะ
ก็เลยทำให้สภาพการแข่งขันเนี่ยมันน้อยมาก
อืม
อืม
นะครับแล้วก็ ทำให้ ไอ้เรื่องการสอบซึ่งมันอาจจะไม่แฟร์บ้างเฉลยผิดบ้างเนี่ย
อืม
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 ไม่ถึงกับ เป็นปัญหาซีเรียสเพราะว่ายังไงเด็กก็มีโอกาสได้เข้าไปเรียนค่อนข้างจะ
อ่า ฮะ
ง่ายดายอยู่แล้วนะครับ
ครับ ครับ
ครับครับ
คราวนี้ไอ้จำนวนที่นั่งที่มันเหลือเยอะมากเนี่ยนะครับมันก็ ทำให้คุณภาพลดลงเพราะว่า <coughs> การคัดเลือกมันแทบจะไม่มีนะฮะใน
ฮะ
อืม
บางสาขาบางที่นะ
ฮะ
อ่าฮะ
ฮะสาเหตุหนึ่งก็คือว่าที่ประเทศเราเนี่ยนะครับกำลังเข้าสู่ไอ้สังคมผู้สูงอายุอย่างเต็มตัวครับ
ครับ
ฮะ
ที่ สภาพัฒน์เอ่ยหรือว่าที่สำนักงานสถิติแห่งชาติเอ่ยหรือว่าสถาบันประชากรศาสตร์ที่มหิดลนะฮะ เขาก็ทำฉายภาพประชากรประเทศไทยออกไปนะครับว่า เราเป็นยังไงปรากฏว่าตอนนี้นะครับเรา น่าจะเริ่มมีภาวะประชากรถดถอย ในอีกสัก 4-5 ปีเนี่ยครับผมประชากรจะเริ่มลดลงนะครับ
อืม ครับ
คือเรานิ่งๆอยู่ที่65ล้านมาสัก
อืม
10 กว่าปี15 ปีแล้วนะครับ
ฮะ
อ่า
คราวนี้นิ่งมาอยู่15 ปีเนี่ยคือคนไม่เพิ่มแต่ว่าคนทุกคนก็แก่เพิ่มขึ้นเรื่อยนะ
ครับ ฮะ
อ่าฮะ
ก็จะกลายเป็นไม่มีเด็กนักเรียนนะครับ
อืม
นะแล้วก็จะมีแต่คนแก่เยอะซึ่งตอนนี้มันก็กระทบกับอุดมศึกษาแล้วอย่างเห็นได้ชัดแล้วก็
ครับ อ่า ฮะ
ลามไปถึงโรงเรียนมัธยมประถมซึ่งตอนนี้
อืม
ไม่มีเด็กนักเรียนนะครับว่างนะครับ
อืม อ่าฮะ
อืม
เยอะมากเลยนะครับผม
ครับ
อืม
นะ
คือพูดง่ายๆว่าถ้าเปรียบนักศึกษาเป็น ลูกค้าเนี่ยนะมหาลัยเป็นร้านค้าเนี่ยนะเอาพูดกันแบบนี้ง่ายๆเนี่ยลูกค้า
อืม
ใช่
ลดลงเยอะเลยร้านค้าก็ยังเปิดขึ้นเยอะแยะหลายร้านแต่ว่าลูกค้าน้อยลง
อืม
ลูกค้าน้อยลงแต่ร้านค้าเยอะขึ้นมากครับเพราะว่า
เออ
อืม
ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมหาวิทยาลัยไทยก็ส่วนหนึ่งก็ทำหน้าที่เหมือนกับ อะไรฮะร้าน อาหารฟาสต์ฟู้ดนะครับคือพยายามสร้างกำไรนะครับ
ฮะ ฮะ
ก็แข่งกันเปิดปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกนะ
อืมอืม
ฮะ
ครับ ในลักษณะซึ่งเป็นภาคพิเศษภาคสมทบ
ฮะ
ภาคค่ำภาคอินเตอร์นะครับภาคปกติก็ขยายตัวมหาวิทยาลัยเราเนี่ยนะครับสมัยเมื่อสัก40
ฮะ อืม
ปีที่แล้วนะครับเรามีมหาวิทยาลัยอยู่แค่จุฬาธรรมศาสตร์
ฮะ
นะฮะ เกษตรศาสตร์มหิดลน
อืม
เชียิงใหม่ฮะ
ด้า แค่นี้นะครับ
อืม
แล้วก็เริ่มขยายไปมหาวิทยาลัยภูมิภาคแห่งแรกก็คือเชียงใหม่ใช่
อืม ครับ
อืม
ไหมครับ
ฮะ
นะสมัยจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์แล้วก็ขอนแก่นแล้วก็สงขลานะครับนครินทร์นะฮะมอ.นะครับหลังจากนั้นก็เกิด
ครับ
ทุกคนอยากเป็นมหาวิทยาลัยหมดนะครับ
อืม
อืม
ก็ วิทยาลัยครูทั้งหลายก็ขึ้นมาเป็นมหาวิทยาลัยนะฮะเป็นสถาบันราชภัฏนะครับ
อ่า ครับ
อาชีวะจำนวนมากนะครับก็ปรับขึ้น
ฮะ
อืม
มาเป็นราชมงคลนะครับ
ฮะ
อืม
จากเดิมซึ่งเราเป็นอาชีวะชั้นยอดเลยนะครับอย่างเช่นถ้าเราบอกว่าใครจะเรียนบัญชีเราก็นึกถึงพาณิชย์พระนครนะครับถ้าสมมุติว่าใครจะเก่งภาษาเราก็นึกถึงบพิตรพิมุขนะครับ
อืม ฮะ ครับ อืม
ภาพพิมพ์เราก็นึกถึงทุ่งมหาเมฆนะครับ
เทคนิคกรุงเทพ
เทคนิคกรุงเทพนะครับเป็นช่างพิมพ์
อืม
ชั้นยอดเลยนะครับ
ฮะ
ก่อสร้างก็ต้องเป็นอุเทนถวายเครื่องกลก็เป็นปทุมวัน
ครับ ครับ
อืม
แต่พอยกมาเป็นมหาวิทยาลัยเนี่ยไอ้ความเก่งเฉพาะด้านตรงนั้นมัน
อืม
ก็หายไปก็เป็นมหาลัยแบบไม่
แล้ว ทั่วไปแล้วก็จะมีคณะวิทยาการจัดการอะไรแบบที่แบบ
ทั่วไป เยอะแยะไปหมดนะฮะ
อ่า
คือตอนนี้มหาวิทยาลัยในเมืองไทยเนี่ยนะครับถ้านับกันจริงๆเนี่ยน่าจะ
ฮะ
ไม่ต่ำกว่า200
โอ้โหฮะ
นะฮะอาจจะถึง300ซะด้วยซ้ำ
ครับ
ครับ
นะครับ
ฮะ
คราวนี้มันก็มีมหาลัยของรัฐมหาลัยของเอกชนแล้วบางจังหวัดเนี่ยนะครับ ก็เป็นพื้นที่ประชากรที่เบาบางไม่เยอะมากคนไม่กี่แสนคนมันไม่มี
ฮะ
อ่า
เด็กพอจะเปิด
อ่า
นะ
อืม
เช่นที่กาฬสินธุ์หรือที่สตูลก็ไปเปิดมหาวิทยาลัยเพราะว่า
อืม
อืม
มันเป็นการผลักดันของนักการเมืองท้องถิ่นต้องการให้มีมหาวิทยาลัยในท้องถิ่นแต่ว่า
อืม อืม
ครับ
ในสภาพความเป็นจริงมันไม่สอดคล้องนะฮะ
อ่าฮะ
ฮะ
คราวนี้มันเปิดเยอะจนกระทั่ง แข่งกันนะครับ
ครับ
แล้วการแข่งขันกันเนี่ยก็ เนื่องจากว่าลูกค้ามีน้อยใช่ไหมครับก็คือ
อืม
ฮะ
นักศึกษามีน้อยนะฮะแต่ว่าคนขายของมีเยอะ ก็แข่งกันลดราคานะฮะแข่งกันขายของนะฮะ
อืม
อืม
คุณภาพก็ไม่ได้เลือกแล้วคือมหาวิทยาลัยจะไปมองเหมือนกับเป็นตลาดมันก็ เหมือนพ่อค้าแม่ค้ามันก็คงไม่ใช่เพราะว่าเราหน้าที่สร้าง
ฮะ
อืม
คนนะครับ
อืมอืม
ฮะ
แต่มันก็เพี้ยนไปเยอะมากนะ
อืม
อืม
ครับ อาการของมหาวิทยาลัยที่ไม่มีเด็กเข้าเนี่ยนะครับ มีมหาวิทยาลัยเอกชนบางที่ก็ต้องเปลี่ยนไปทำคอนโดขายเพื่อ
อืม
เพื่อเอาที่ดินผืนงามเพื่อจะจุนเจือรายได้มหาลัยเพราะขาดทุนมากนะครับแล้วก็ตอนนี้อาการเราหนักถึงขั้นก็ต้องไปหานักศึกษาต่างชาติเช่น
ฮะ
อ่าฮะ
อืม
จีนนะครับ
อ่าฮะ
ฮะ
นักศึกษาจีนเนี่ยเข้ามาเยอะมากนะครับแล้วก็ คือว่าประเทศจีนเนี่ยเขา มีคนเขาก็เป็นสังคมผู้สูงอายุแต่ว่าพรรคคอมมิวนิสต์เนี่ยเขาควบคุมมหาวิทยาลัยไม่ให้มีมหาวิทยาลัยเอกชนเลยเพราะจะมีแต่มหาวิทยาลัยของรัฐ
อืม
ครับ
แล้วการแข่งขันเข้ามหาวิทยาลัยของจีนเนี่ยสูงมาก
ครับ
อ่าฮะ
เพราะ ปีหนึ่งมันจะมีคนนักเรียนอกหักเข้ามหาวิทยาลัยไม่ได้เยอะมาก
ฮะ ครับ
อ่าฮะ
นะฮะก็ไปเอามาเรียนที่เมืองไทยเนี่ยนะครับแต่ก็มีปัญหาเหมือนกันเพราะว่า
ฮะ ฮะ อืม
จากการศึกษานะครับของท่านศาสตราจารย์ดร.สุภางค์ จันทวณิชก็พบว่าบางคนก็ไม่ได้เข้ามาเรียนจริงจังก็หลบเข้าเมือง
อ่า
อืม
โดยใช้ เป็นนักเรียนแต่ว่ามาทำมาค้าขาย
ครับ คือพูดง่ายๆ มาใช้ สิทธิการเป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยเพื่อที่จะวัตถุประสงค์อื่น อ่า
ใช่ฮะ
ฮะ
อ่าฮะ
แล้วเราก็ไม่ได้เด็กถึงกับขั้นคุณภาพเพราะว่าคือที่เขาคัดออกมาจากประเทศเขาแล้วนะครับ
อืม อืมฮะ
อืมฮึอืมฮึ
คือตอนนี้ มันมีมหาวิทยาลัยเยอะจนกระทั่งเรามหาวิทยาลัยเนี่ย ท้ายที่สุดเนี่ยน่าจะ ทำนายได้ว่าน่าจะมีมหาลัยที่ขาดทุนจนต้องเลิกกิจการเป็น
ฮะ
อืมฮึ
จำนวนมาก
ครับทีนี้
อ่า
อาจารย์ครับพอเอาแหละภาพรวมมันเยอะแยะ มากกว่าผู้เรียนแบบนี้แล้วเนี่ยนะครับมันจะมีผลกระทบอะไรบ้างครับกับเรื่องของคุณภาพการจัดการเรียนการสอนใน
อ๋อ
มหาวิทยาลัย
มีแน่นอนครับคือว่าการจัดการเรียนการสอนเนี่ยนะครับไม่ได้เลือกเด็กนะครับแล้วเราก็คือเราต้องยอมรับความจริงอย่างหนึ่งว่าเราไม่สามารถให้ทุกคนเรียน
ฮะ
ทุกอย่างได้อย่างที่เขาอยากจะเรียนนะครับเพราะฉะนั้น
ครับ
พอมันเป็นตลาดของผู้ซื้อก็คือนักเรียนเนี่ยนะครับนักเรียนก็อยากเลือกอะไร ที่ตัวเองคิดว่าเรียนจบได้ง่ายๆหน่อยนะฮะหรือว่าเรียนจบสบายหน่อยเด็กก็ไปเลือกอย่างนั้น
อืม ครับ
อืมฮึ
นะครับ
อืม
อืมฮึ
พอไปเลือกอย่างนั้นเนี่ยก็ ทำให้คุณภาพมีปัญหาเหมือนกันเพราะว่า
อืม
คนไทยเนี่ยก็ไปเลือกเรียนสายสังคมศาสตร์
ฮะ
ครับ
เยอะซึ่งจริงๆแล้วประเทศเราก็ไม่ได้มีความจำเป็นจะต้อง มีคนทางด้านสังคมศาสตร์มากขนาดนั้นขณะเดียวกันเนี่ยมันก็ตอบสนองกับความต้องการของผู้ขายก็คือมหาวิทยาลัย
อืม
อืมฮึ
ฮะ
เนื่องจากต้นทุนในการผลิตบัณฑิตทางสังคมศาสตร์เนี่ยมันถูกมาก
อืม
อืมฮึ
มันไม่เหมือนสายวิทยาศาสตร์สายแพทย์สาย
ครับ
อืม
คือมันไม่ต้องมีห้องแลบไม่ต้องมีห้องทดลอง
วิศวะสายพยาบาล มันไม่ต้องมีแลบไม่ต้องมีห้องทดลองนะ
อืม
อืมฮึ
ฮะคนสอนก็หาง่ายกว่า
อืม
ครับ
ต้นทุนมันต่ำนะฮะ
ฮะ
อืมฮึ
แต่ก็ผลิตออกมาจำนวนมากโดยที่ไม่ตอบสนองความต้องการของสังคม
ฮะ
นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าบัณฑิตจำนวนมากเนี่ยมาแล้วก็ กลายเป็นว่ามาทำงานต่ำกว่าวุฒิ
อืม
อืม
อันนี้นะครับภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า underemployment
อืม
ครับ
ไม่ใช่การว่างงานนะครับ
ฮะ
มีงานทำเพราะว่าตอนนี้บ้านเรามันขาดคนมากนะฮะ
ฮะ
อ่าฮะ
ทุกคนมีงานทำแหละคนไทยเนี่ยเขาบอกว่าไอ้บลูมเบิร์กบอก Misery Index นะฮะ
อ่าฮะ
เงินเฟ้อต่ำนะฮะการว่างงานน้อยแต่ว่าจริงๆแล้วมันเป็นการทำงานต่ำกว่าคุณสมบัติก็คือว่า
อืม
อืม
เช่นจบปริญญาตรีเนี่ยนะครับ
ฮะ
ไปเป็นพนักงานขายของร้านสะดวกซื้อซึ่งจริงๆมันก็แค่วุฒิม
อ่าอ่า
ฮะ
อ่าฮะ
.3 นะฮะ
อืม
คราวนี้มันก็เป็นการสูญเสียทรัพยากรนะครับแล้วก็เด็กก็มีค่านิยมว่าต้องจบปริญญานะครับทั้งนั้นจริงๆแล้วตอนนี้คนที่ขาดที่สุดในบ้านเราคืออาชีวศึกษา
ฮะ อืม ครับ
อ่าฮะ
อืม
อ่า
นะฮะ
ครับ
อาชีวศึกษาเนี่ยขาดอย่างรุนแรงนะครับที่มีคุณภาพนะฮะ
ครับ
ฮะ
พอมันมีปัญหาเยอะแยะแบบที่อาจารย์บอกเนี่ยนะครับมันดูเหมือนว่าจะเกี่ยวข้องกับหลายหน่วยงานที่จะต้องมาประสานกันหรือเปล่าครับในการแก้ปัญหามีหน่วยงานไหนควรจะทำอะไรยังไงบ้างครับ
โอหลักที่สุดเลยนะครับ ผมมองว่าสองหน่วยงานนะครับ
ฮะ
คือกระทรวงการคลังกับกระทรวงศึกษาธิการ
อืม
ฮะ
อืม
ทำไมเป็นกระทรวงการคลัง
กระทรวงการคลังเออนั่นน่ะสิมันมาเกี่ยวยังไงอาจารย์ครับ
ก็กองทุนกู้ยืมเพื่อการศึกษานะครับกยศ
อืมครับ
นะครับ
อ่าฮะ
ครับ
คือกยศเนี่ยคงต้องปรับปรุงเรื่องการให้กู้ยืมที่ผ่านมาเราก็บอกว่ากยศเนี่ยมีปัญหาเรื่องเก็บเงินไม่ได้หมายว่าเด็กจบแล้วเนี่ยเก็บเงินไม่ได้นะครับนะทำไมเก็บเงินไม่ได้ก็เพราะว่าเด็กไปเรียนในสาขาซึ่งจริงๆแล้วมันไม่สามารถสร้างรายได้ได้เพียงพอหลังสำเร็จการศึกษา
ฮะ อืม ครับ
นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยกยศเนี่ยต้องเปลี่ยนนะครับว่าเด็กเข้าไปเรียนอะไร
อืม
แล้วจบมาแล้วจะได้งานอะไร มีรายได้เท่าไหร่แล้วจะชำระหนี้ได้หรือไม่
ครับ
นะครับ
ฮะ
ต้องดูตรงนี้แล้วก็ให้กู้เฉพาะเด็กซึ่งมีความสามารถเรียนในสาขาซึ่งขาดแคลนประเทศต้องการ แล้วก็สร้างรายได้ได้นะครับส่วนสาขาที่
ฮะ
ไม่มีความจำเป็นแล้วก็ ออกมาแล้วมาทำงานต่ำกว่าวุฒิเนี่ยนะครับ
ฮะ
underemployment เนี่ยก็ต้องไม่ปล่อยกู้แล้วครับนะครับเพราะฉะนั้นสายสังคมศาสตร์เนี่ยที่ไม่มีความจำเป็นเท่าไหร่
ฮะ อืม ฮะ
หลายสายนะครับผมไม่ได้บอกว่าสังคมศาสตร์ทุกสายนะครับ
อืม
อย่างบางสายนี่ก็ยังขาดมากเช่นสายบัญชีนะครับ ผู้ตรวจสอบบัญชีเนี่ยขาดนะครับ
ครับ
นะฮะแต่ว่าบางสายซึ่ง ขาดแต่คนไม่ค่อยเรียนเช่นพยาบาลนะฮะ
อืม
ก็มีปัญหาอย่างเงี้ยนะฮะเราก็กยศคงต้องแก้นโยบายในการปล่อย เพราะว่าตัวเรื่องของเงินทุนการศึกษาเนี่ยนะครับจะเป็นเงินกู้ยืมแต่ว่า
อืม
มีผลต่อนโยบายการศึกษามากนะครับ
เห็นเป็นประเด็นที่มหาลัยเอกชนเข้าไปเป็นจุดขายดึงนักเรียนเข้าไปเรียนที่มหาลัยของเขาด้วยนะ
อืม
ก็
อาจารย์
นั่นแหละครับแล้วก็ผลิตสายสังคมศาสตร์ที่คุณภาพไม่ดีแล้วก็
อ่า ฮะ ครับ
ไม่เป็นที่ต้องการนะครับแล้วก็ไปทำงานต่ำกว่าวุฒินะครับ
ครับ ครับ ครับ
อันนี้คือต้องแก้เรื่องเขาเรียกว่าแก้เรื่องการเงินของการศึกษานะครับตรงนี้นะครับ
ฮะอาจารย์ครับเราพอมีเวลาอีกสักประมาณ1 นาทีอยากให้อาจารย์สรุปประเด็นตรงนี้ว่า สุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับมันจะต้องเดินหน้ากันไปยังไงเพื่อที่จะป้องกัน
โอเค
วิกฤตมหาวิทยาลัยของไทยเนี่ยครับ
ครับ ผมคิดว่ามหาวิทยาลัยนะครับหลายแห่งจำเป็นต้องยุบรวมกันนะครับ
อืม
นะฮะแล้วมหาวิทยาลัยไหนที่จำเป็นต้องเลิกก็ต้องเลิกก็คือสร้างความเข้มแข็งนะครับ
ครับ ฮะ
แต่อย่างที่อยากจะเห็นมากที่สุดก็คือจะต้องมีแผนการศึกษาของชาติในระยะยาวแล้วกำหนด พยากรณ์ว่า เราต้องการคนแบบไหนเพื่อจะพัฒนาประเทศแล้วก็ กำหนดจำนวนที่จะผลิตในแต่ละด้านเนี่ยนะครับ
อืม
ฮะ
ให้ตรงกับความต้องการในการพัฒนาประเทศคือมันต้องมีกรอบที่พัฒนาของทั้งประเทศนะครับให้
ครับ ฮะ
ไปในทางเดียวกันและตอบสนองความต้องการของประเทศ
ฮะ
นะครับ
ครับ
ตอนนี้คนเราน้อยอยู่แล้วเราต้องผลิตที่มีคุณภาพจริงๆ
อืม
ตรงตามปริมาณที่ต้องการนะครับ
ครับ
ครับ
ครับเอาละครับ
ก็คือ2กระทรวงนะครับ
ครับเอาละครับขอบพระคุณมากครับอาจารย์ครับโอกาสหน้าได้พูดคุยกันใหม่ครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณมากครับ ครับครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณสวัสดีครับอาจารย์ดร.อานนท์ศักดิ์วรวิทย์นะครับท่านเป็น มาจากสาขาวิชาวิทยาการประกันภัยและการบริหารความเสี่ยงคณะสถิติประยุกต์สถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์หรือว่าNIDAนะครับ
อาจารย์ก็เขียนบทความลงใน Manager ออนไลน์เป็นประจำนะครับติดตามหาอ่านกันได้นะครับ
ครับ
สนามข่าว101